มาสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ มาดูพระงั่งกันต่อนะเพื่อนๆนะ ช่วงนี้มารอบดึกๆหน่อยนะเพื่อนๆ นะครับ ช่วงนี้ว่างเย็นๆนิดนึงนะฮะ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะ ยัง สวยงดงามเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้นะ ครับ สวยงดงาม ตามท้องเรื่องนะเพื่อนนะตัวนี้ นะครับ กำลังหาเนื้อคู่อยู่นะครับตัวนี้ก็ กำลังหาเจ้านายใหม่อยู่นะครับนะ ตัวสวยๆงามๆนะเพื่อนนะ นะครับ ลองมาไลฟ์ตอนดึกๆดูนะช่วงนี้ ว่างช่วงดึกนะช่วงนี้ <laughs> นะเพื่อนนะ ลองดูครับลองดู ว่า ท่านไหนจะรับไปดูแลต่อนะฮะ ความสวยๆงามๆแบบนี้นะเพื่อนนะ นะครับ สวยๆงามๆแบบนี้หายากนะเพื่อนนะ หายากนะแบบนี้นะ ช่วงนี้กำลังจะนำเข้ามาอีกสัก2ตนนะเพื่อนนะ นะครับ2ตนในช่วงนี้ สวยๆงามๆนะเพื่อนนะ ช่วงนี้ นะครับ สวัสดีพี่ๆ2ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วงนี้มารอบดึกนิดนึงนะช่วงนี้นะครับ มารอบดึกก็ มาดูว่าไฟมันโอเคป่ะนะ <laughs> นะพี่ๆนะ ตัวนี้มารอบดึกสวยนะเพื่อนนะสวยนะ พระงั่งนะครับ ความสวยนะพี่ๆนะความสวยโอ้โห แบบนี้ สุดยอดจริง นั่นเพื่อนนะ กับตัวนี้นั่นเพื่อนนะ สุดยอดจริงนะตัวนี้นะ นะครับสวัสดีพี่ๆทั้ง6ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ พระงั่งนะครับ อยู่ในสายเมตตามหานิยมนะพี่นะลองนำไปจีบสาวดูได้นะพี่นะ นะครับ สวยจริงนะตัวนี้โอ้โห สวยๆอย่างนี้ นะครับ แอดมินบอกพูดเหมือนทำสคริปต์มาเลย <laughs> สวยๆแบบนี้พี่ๆเอ้ย นะครับ สวยๆแบบนี้หายากนะพี่ๆนะ ทั้ง13ท่านนะครับ นะครับ พิมพ์เล็กนะครับ พี่ๆนะ พิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กมีไฟนะตรงนี้นะ พี่ๆนะ พกพาสะดวกดีนะตัวเล็กเนี่ย นะครับ ผมนำไปพกพาประจำนะตัวเล็กๆเนี่ย ผมชอบมากเลยนะ ใช้ในทางเมตตามหานิยมนะพี่นะ ดูดิความสวยเขานะ โอ้โห ยังหาเจ้านายใหม่อยู่นะครับ พี่ๆนะ แบบนี้ไม่ผิดหวังนะพี่นะ ตนเดียวก็พอแล้วนะฮะ บางท่านก็อยากได้สักตนหนึ่งอย่างนี้นะฮะ เพราะว่า บางคนเขาก็ไม่แฝนเยอะนะพี่ชายนะ ตนเดียวก็เหลือแล้วนะ ตนเดียวนะ วันก่อนผมเพิ่งนำตัวนี้ไปใช้นะพี่ชายนะ วันนี้แหละ วันนี้พกพาอยู่ เพิ่ง แกะออกจากเชือกกันนะ นี่ตัวที่ผมพกพาอยู่วันนี้นะ นะครับ ถือว่าโอเคนะพี่ๆนะ นะความสวยได้ประมาณนี้นะ นี่ พิมพ์ไหลลู่นะเพื่อนๆนะ นะครับ ก็ถือว่าสภาพก็โอเคนะเพื่อนๆนะ ดูพวกดินพวกอะไร สวัสดีครับพระอาจารย์ <laughs> นะครับ จริงครับพระอาจารย์ ส่วนมากผมจะไปกับไอ้รูปหล่อมากกว่า <laughs> ส่วนมากนะ แต่ตอนนี้มา แฝนนี่ก็เพื่อเปิดผิวนะครับพระอาจารย์ นี่ไอ้รูปหล่อผมเนี่ย ไอ้รูปหล่อผมช่วงนี้จะงอนแล้ว <laughs> นะครับ ไอ้รูปหล่อผมไปไหนไม่รู้ตอนนี้ <laughs> หาไม่เจอพระอาจารย์ ไอ้รูปหล่อผมเนี่ย ในช่วงนี้ <laughs> ผิวนี้ก็โอเคนะ นี่ เดี๋ยวมาใหม่นะพระอาจารย์ ประมาณสัก 2-3 ตนนะ ช่วงนี้ซื้อเข้ามาอีกนะครับ ยังส่งมาไม่ถึง ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ถือว่าเด็ดนะ เหลืองๆสวยๆแบบนี้นะครับ หายากนะ แบบนี้ดินสวยๆแบบนี้ดูดิ ดินเขานะครับ โอ้โห สุดยอดนะ ผมว่านะครับ นี่นะ เนื้อผิวแบบนี้นะ โอ้ หายากจริงครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะ ลองมาดูกลางคืนกันบ้าง นี่ครับ โอ้โห มันเหลืองอะไรขนาดนี้ ตอนคืนผมว่าไฟได้นะ ไฟได้นะ วันนี้นะ มาตอนประมาณสักทุ่ม 3 นาทีนะ ช่วงนี้ครับ นะ สวยจริงนะ ตัวนี้ดูดิ <laughs> แอดมินยังขำเลยนะฮะ เหลือดินก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆทั้ง32ท่านนะครับ สวัสดีนะฮะ ใครอยากได้ต้องจัดนะครับ เดี๋ยวถ้านานไปเดี๋ยวดินหมดนะช่วงนี้ <laughs> นะครับ นี่นะ สวยจริงๆนะ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้สวยๆวันนี้ ตอนแรกว่าจะไปส่งตะกี้นะครับ ตัวนี้จะไประนองนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ไประนองนะครับ ตัวนี้สวยๆ ยังไม่ได้ใช้ช่วงสักพักหนึ่งเมื่อกี้นะ ว่าในช่วงนี้นะครับ ดินได้สวยแบบนี้ โอ้โห พี่ๆเอ้ย ไปแล้ว สวยๆ ยิบๆ นะครับ สวยๆ พิมพ์เล็กเรา นี่นะ จัดส่งให้พรุ่งนี้นะครับ ถ้าดูไลฟ์อยู่ก็จัดส่งพรุ่งนี้ <laughs> นะครับ แต่มาตัวนี้ก่อน <laughs> ตัวนี้มีไหมครับ พี่ๆ ทั้ง39ท่านนะครับ นะ พิมพ์นี้ พิมพ์เล็กนี่พกพาสะดวกดีนะ นะครับ พิมพ์เล็กพกพาสะดวกดีนะครับ หรือว่าอีกได้ตัวสวยๆหน่อยนะ ไปคู่กับตัวนี้ ผมว่าได้อยู่นะเนี่ย คู่กันเนี่ย คู่กันนะครับ ถือว่าสวยนะครับ คู่กันเลยนะครับ ถือว่าสวยเลย อย่างนี้ ผมว่าสวยนะอย่างเงี้ย โดนใจนะครับ แบบนี้นะ ตัวที่สวยผมเหลือเยอะนะช่วงนี้ <laughs> ตัวที่สวยนี่ดูไม่เบื่อนะครับ นะครับ ตัวที่สวยผมนะ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ตัวสวยๆนะ ตัวสวยๆ ช่วงนี้ติดโลโก้อยู่นะช่วงนี้ <laughs> ตัวสวยๆนะพี่ๆนะ ตัวนี้น้องเปิดไว้ 11,000 15,500นะพี่นะ ตัวนี้นะ
เปิดแต่ตัวแพง
นะครับ แอดมินบอกเปิดแต่ตัวแพงๆ <laughs> แอดมินบอกตัวไม่แพงก็เปิดนะครับ เปิดทุกตนทักทายเข้ามาคุยกันได้เลยนะพี่นะ ตัวนี้ก็โอ้โห ได้อยู่ถ้า
บอกชื่อพระหน่อยไม่ได้พูดเลย
นะครับ
ไม่รู้
นะครับตัวนี้เป็น ก็เกรดหักไปนิดนึงนะครับ ตัวนี้เกรดหัก นะฮะถ้าเกรดไม่หักนี่นะฮะโอ้โหผิวแบบนี้ นะครับ ผิวแบบนี้นะโอ้ย หายากผมว่า ถ้าเกรด ไม่หักนี่ถ้าผิวแบบนี้หายากนะ สวยๆนะครับ พิมพ์อกตัวยูนะพี่นะพิมพ์อกตัวยู อกตัวยูแบบนี้นะ นะพี่นะ สังเกตถ้าเป็นอกตัวยูนะ พี่จะมาดูตรงในช่วงร่องนี้นะ ตรงนี้จะเป็นแอ่งเลย นะครับ พระงั่งพิมพ์อกตัวยูนะครับหน้าอกตัวยูนะเขาเรียก นะครับตามวงการนะครับ ผิวอมเหลืองๆแบบนี้นะค่อนข้างที่จะหายากผมว่าเกรดตรงนี้ไม่แหลมก็โอเคแหละ นะพี่ๆนะเกรดตรงนี้นะ เพราะว่าบางทีถ้าเกรดแหลมๆบางทีมันจะทิ่มเราได้นะตรงในช่วงนี้นะ ครับบางทีพกพาไปทิ่มตัวเองโอ้โหเจ็บเหมือนกันนะ ผมเคยโดนอยู่โดนไอ้ เกรดตรงผมอะอกร่องลึกนะครับ มือแทบทะลุ <laughs> นะพี่ๆนะ เนื้อดินตัวนี้อยู่ประมาณนี้นะพี่ชายนะ เนื้อดินนะ ใครอยากได้ไปครอบครองก็ทักทายเข้ามาได้ใน ID ด้านล่างได้เลยนะพี่ชายนะ ครับ ตัวนี้เป็น พระงั่งพิมพ์อกตัวยูนะพี่นะ ครับโดดเด่นในทางเมตตามหานิยมนะ พี่ๆลองนำไปใช้ดูนะ ว่า เขาจะแรงขนาดไหนนะ ครับ นี่ไอ้รูปหล่อผมนะ ผมไปไหนก็ไปกับไอ้รูปหล่อเนี่ย <laughs> ช่วงก่อน นะครับ ไอ้รูปหล่อนี่โชว์บ่อยหน่อยนะเพราะว่าไม่ได้เปิดนะครับตัวนี้ แต่ไอ้รูปหล่อนี่สู้ตัวนี้ไม่ได้นะพี่นะ สู้ตัวนี้ไม่ได้นะดูดิ ไอ้ตัวนี้สวยกว่านี่ไอ้ตัวนี้สวยกว่า แต่ก็เคยไปด้วยกันนะเคยไปกับไอ้รูปหล่อนี่นะ เคยไปกับตัวนี้มากกว่านะครับ พิมพ์เล็กมีไฝนะไฝอยู่ตรงนี้นะพี่นะ พิมพ์เล็กมีไฝนะครับตรงนี้นะ ครับ จุดจ่ายตังค์ผมก็จ่ายตรงนี้นะพี่นะ ครับอยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ในเม็ดนี้นะครับ ก็จะมา อยู่ในขีดตรงนี้ นิดนึงนะครับ เส้นนี้จะขึ้นไปอยู่ตรงนี้นะ จุดจ่ายตังค์ผมนะ ครับ ก็เหมือนเดิมนะพี่นะ ก็จะจ่ายตังค์ในจุดเหล่านี้นะครับตอนซื้อขายนะ ครับ มาดูตัวนี้กันบ้างนะครับพี่ชายนะนี่ของโบราณเรา ยังอยู่นะพี่ชายนะยังอยู่นะ ตัวสวยๆก็ยังอยู่ด้วยกันนี่แหละ <laughs> รอเนื้อคู่อยู่นะครับรอเจ้านายใหม่มาดูแลอยู่นะ นะพี่ชายนะ ไม่บางทีก็ไม่ค่อยได้ขายให้พ่อค้าสักเท่าไหร่นะ นะพี่ชายนะ ว่าพ่อค้าเขาก็จะนำจากเราไปปล่อยต่ออย่างนี้นะ ส่วนเรานี่ก็หาให้แบบ ให้แต่ตั้งแต่แบบไอ้นี่นะ ให้แบบว่า เจ้านายเขานะพี่ๆนะ นะครับ ส่วนมากนะ ตัวนี้สวยอยู่นะผมว่าสวยอยู่ นะครับ สวยมากๆอยู่นะตัวนี้ผิวแบบนี้หายากนะผิวแบบนี้ นะครับ ผิวแบบนี้ถือว่าสวยนะครับ ทุกต้นนี้ผมจะชอบอมเหลืองๆนะพี่ชายนะแบบนี้นะประเภทแบบนี้ นะครับ พิมพ์ร่องลึกนะครับพิมพ์ร่องลึก พวกนี้สวยๆนะ อมเหลืองๆหน่อยผมชอบมากเลยนะแบบนี้ นะครับ พิมพ์เหลืองๆนะอมเหลืองๆนะครับ สวยๆแบบนี้มีไหมครับพี่ชาย พิมพ์เสียนแหลมนะตรงนี้เขาเรียกพิมพ์เล็กเสียนแหลมนะ ร่องตรงนี้จะเป็นแอ่งนะครับ จะเป็นแอ่ง เนื้อดินเขาอยู่ประมาณนี้นะพี่ชายนะเนื้อดินนะ เนื้อดินเขาอยู่ประมาณนี้นะเห็นไหม นะครับ ดินเขาจะเหลืออยู่ประมาณนี้นะ ตัวนี้ออกโทนดินดำนิดนึงนะ เพราะว่าอาจจะสมุนไพรอาจเยอะหน่อยนะ ครับ ดินเขาอาจจะอยู่ในช่วงนี้นะพี่ๆนะ นะครับ แต่ก็ถือว่า ตัวรูปหล่อเนี่ยผมว่าหล่อสวยงามนะตัวนี้นะ ยังอยู่ด้วยกันนะเหลืออยู่พิมพ์นี้เหลืออยู่3ต้นเหมือนเดิมนะพี่ชายนะ ตัวนี้ก็สวยนะตัวนี้ออกแก่ทองแดงนะสวยๆนะครับ ออกแก่ทองแดงนะ พี่ชายนะ สวยๆนะ ทุกต้นนะพี่นะ ทุกต้นสวยๆทั้งนั้น <laughs> นี่ตัวนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันนะครับ มีไหมสวัสดีพี่ๆทั้ง53ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ ถูกใจตัวไหนจัดได้เลยนะพี่นะ พิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็ก กระทัดรัดดีนะพิมพ์เล็กๆเนี่ย ผมชอบมากเลยพิมพ์เล็กๆเนี่ย นะครับ เนื้อดินเขานะดินสวยมากเลยนะตัวนี้ ดินนี้แดงแป๊ดเลย นะพี่นะ ดินค่อนข้างที่จะสวยผมว่านะ ครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวต้องนำไป ไอ้นี่นิดหนึ่งซ่อมแซมนิดหนึ่งนะในช่วงนี้ <laughs> นะครับซ่อมแซมนิดหนึ่ง ตัวนี้ก็ถือว่าดินเต็มดีนะพี่ชายนะ นำไปใช้ไม่ผิดหวังหรอก นะครับ พระงั่งนี่โดดเด่นในทางเมตตามหานิยมนะครับพี่นะ นะครับ พระงั่งนะโดดเด่นในทางเมตตามหานิยมนะ พี่ๆลองนำไปใช้ดูนะ ครับ แต่ผมเชียร์ตัวนี้อยู่ช่วงนี้ เชียร์ตัวเล็กนี่แหละ นะครับเดี๋ยวกำลังถูกส่งเข้ามาเพิ่มเติมนะพี่นะ ครับ ถูกส่งเข้ามาเพิ่มเติมอยู่ในช่วงนี้นะครับ
อะไร
นะครับพี่นะ
เงียบทำไม มีคนไม่ด่า
ใช้อ่านแล้วนี่อยู่ นะครับ ก็คัดสรรไว้พี่ๆมีแต่ตัวสวยๆนะพี่ชายนะ นะครับ ดูนะพี่ชายนะเขาอมเหลืองมากเลยตัวนี้ ผมว่าโอ้โห นะครับ สวยๆนะพี่ชายนะ ส่วนมากส่วนตัวผมก็จะเลี้ยงแค่ประมาณพวกเหล้าขาวพวกนี้นะพี่นะ สักแก้วหนึ่งอย่างเงี้ยนะพี่นะ ที่ผมเลี้ยงนะ ครับ นี่นะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะตัวนี้นะ พิมพ์ผมหวีนะครับพิมพ์ผมหวี ผมหวีนี่มีอยู่ประมาณสัก3ต้นนะพี่ชายนะ ถ้าเจอแบบนี้นะโอ้โห หลับตาซื้อเลยนะ <laughs> หลับตาซื้อ <laughs> พูดเล่นนะพี่นะอย่าไปหลับตาซื้อนะ นี่แท้ได้เลยนะพี่นะ นะครับ สวัสดีพี่ๆทั้ง63ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะ นะพี่นะ นี่ตัวนี้สวยอีกตัวหนึ่งนะหย่อนสวยนิดหนึ่ง อีงั่งนะครับอีงั่ง นะครับ ทรงเครื่องนะเนี่ยเห็นไหม ทรงเครื่องนะเครื่องเขาอยู่ช่วงนี้นะ แต่ก็โอเคนะเนื้อดินเขาก็อยู่ประมาณนี้นะ นะครับ เนื้อดินเขาอยู่ประมาณนี้ ก็โอเคนะผมว่าแต่เสียนิดนึง คือว่าห่วงนี่หมดนะ ครับตัวเล็กกระทัดรัดดีนะผมว่า ตัวเล็กก็ถือว่าพกพาสะดวกดีนะพี่ๆนะ นะตัวเล็กนี่ผมพกพาแบบนี้ผมชอบซื้อแบบตัวเล็กๆเนี่ยนะ เวลาไปไหนสะดวกดีนะพี่ๆนะ นะครับสะดวกดีผมว่านะอ้าวนี่ซูมมัน นะครับ ถือว่าสะดวกดีนะ พกพาไปไหนก็สบายใจนะพี่ๆนะ ตัวเล็กๆหน่อยถือติดมือไปนะ นะครับ อ๋อแอดมินนี่ก็จะมากวนอะไรล่ะ นะครับ นี่นะอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ อ้าวอะไรอะนะครับ
<laughs>
ตัวเล็กๆตัวนี้
พี่ครับถ้าเราบูช้างอ๋อ กอง
ตอบแล้วเนี่ย นะครับตัวนี้เกรดแหลมนิดนึงนะ ตัวนี้ ตรงนี้จะคมนิดนึงนะพี่นะ ถ้านำไปเนี่ยบางทีต้องระวังนิดๆนะ ตัวนี้เคยทิ่มมือผมมาแล้ว
<laughs>
<laughs> นะพี่นะตัวนี้นะถ้าใครนำไปใช้นะ
มันต้องซูมกล้องมันเขย่า
โอ้โห กล้องเขย่ามันตอนมันสูงมันก็ต้องเขย่าอยู่แล้วล่ะ เนื้อดินอยู่ประมาณนี้นะพี่นะ ที่เหลืออยู่นะ นี่ผิวออกแบบนี้นะพี่ๆนะ โอ้โห มีแต่ตัวเด็ดๆนะพี่นะคัดสรรมานะ
เปิดทุกตัวนะครับ
หรือว่า พี่ๆอยากได้แบบ ออกดินดำนี่นะดินดำเราก็มีนะ บางทีพี่ๆเขาอยากได้แบบดินดำๆนะ ดินดำๆเนี่ยมันสายเหนียวนะพี่นะเขาว่ากันนะสมัยก่อนนะ เขาว่าดินดำนี่เหนียวดีนะ นะครับ สวยๆนะตัวนี้ก็สภาพก็ ดินเหลืออยู่ประมาณนี้นะพี่นะ <laughs> แต่ตรงนี้ไม่ใช่นะพี่นะเหลืองๆนี่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ดินเหลืองนะ <laughs> อุดเทียนไว้นะพี่นะ ในช่วงนี้นะครับ ในช่วงนี้ก็ จัดสรรมาได้ประมาณนี้นะพี่นะ หรือว่าพี่ได้ตัวนี้ไปนะครับ ตัวนี้ จะแตกต่างจากตรงนี้นะพี่ๆนะ ไหนนะ ผมมา ตัวนี้ จะเป็นอกนูนนะพี่นะ ตรงนี้จะเป็นอกนูนนะมีนะพิมพ์นี้นะ อกตรงนี้จะนูนๆนะ นะครับเกรดตรงเหมือนกันนะพี่นะแต่อกนี้นูนนะมีนะพี่นะ ตัวนี้จะ ตรงนี้จะเป็นแบนเห็นไหมพี่แต่ในช่วงร่องเขาจะลึกๆนะ ผมก็เลยตั้งชื่อเขาว่า พิมพ์ เสียนแหลมร่องลึกนะพี่นะตัวนี้ อกนูนนะพี่นะอกนูนนะครับ นะพี่ชายนะ เวลาเช่าซื้อนี่ก็ต้องแบบไอ้นี่นิดนึงนะช่วงนี้ แต่ตัวนี้มาตัวนี้ดีกว่าขายตัวนี้ดีกว่าวันนี้ นะพี่นะ จะไปยัง
หืม ไปเลย
ไปเลยไกลดิ
นี่จะพูดด้วย
<laughs> นะพี่นะว่าจะออกไปซื้อข้าวนะพี่นะช่วงนี้ แอดมินบอกไปเลยอ๋ออะไรเลย ช่วงนี้
เดี๋ยวดึกๆมาอีกนะพี่
เดี๋ยวดึกๆมาต่อนะพี่นะ
สัก3 ทุ่มครึ่ง
นะครับประมาณสัก3 ทุ่มครึ่งนะ ถ้าไม่เมาก่อน <laughs> ถ้าไม่เมาก่อน นะพี่นะ ใครอยากได้แม่เปิดก็ทักทายเข้ามาได้นะยังอยู่นะพี่ชายนะสั่งเข้ามาอยู่นะพี่นะ วัน
มีร้อยราคานะครับ
นะครับ แม่เปิดก็มีนะยังอยู่นะ วันนี้นะ นะครับ ยังอยู่ด้วยกันนะสั่งเข้ามาอยู่ นะวันนี้ก็สั่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวพองัดผมก็มีอยู่นะ นี่นะ พองัดที่ไปด้วยกัน สักพักหนึ่งเมื่อกี้นะครับนี่นะ เป็นไงพี่ๆหล่อไหมล่ะ หล่อไหมพี่ๆแอดมินมานั่งใกล้ระแวงนะร้อนๆหนาวๆอย่างเงี้ย ขยับไปนี่ทำหน้าเหมือนลิงอีก มาทำหน้าเหมือนลิงอยู่เนี่ยพี่นะโอ้โหระแวงไปหมดเลย นะพี่นะ <laughs> นี่นะพี่นะอีกตัวหนึ่งนะโอ้โห สวยๆนะพี่นะ
บอกราคาลูกค้าด้วย
นะครับ
มีเริ่มต้นที่
ผมเปิดเริ่มต้นที่ 2,500 ขึ้นไปนะพี่นะ แต่ตัว1,000เนี่ยพี่ชายเอาเปล่า
ยังไม่ออก
<laughs> แบบนี้นะพี่ๆก็ไม่อีกได้หรอกผมพูดตรงๆนะ ผมเปิดให้พี่1,000พี่ยังไม่อีกได้เลยดูดิสภาพ1,000พี่บอกโอ้ย จะบ้า
ไป800
เอาไป800แอดมินบอก เอาราคาต้นทุนไปเลย ใช่ไหม นี
ขาด่ทุนไปเลย
ส่วนมากน้องแนะนำนะ แนะนำเอาตัวสวยๆไปเลยซื้อครั้งเดียวมันจบไปเลยเนี่ย นะ ตัวแบบนี้ เอาเก็บไว้กับผมนี่แหละ <laughs> ตัวสึกๆอย่างเงี้ยเก็บไว้กับผมนี่แหละนะ พี่ๆนะ ไม่ต้องขายกันแล้ว <laughs> เก็บไว้นี่ แอบไว้ก่อนพวกนี้ แอบไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันพวกไม่สวยเยอะอยู่นะพี่นะ พี่ชายเหลือเยอะ นะครับ
มีเพิ่มมีเลข
เดี๋ยวดึกๆมาอีกทีนะครับพี่ชายนะ เดี๋ยวไปหา ซื้อข้าวก่อน อีกสักพักนึง
ใคร สนใจ
ใครสนใจแอดใน ID ด้านล่างได้เลยนะพี่ชายนะ ID เอกปา99นะพี่นะ เดี๋ยวไปซื้อข้าวกินก่อนนะช่วงนี้ เพิ่งกินข้าวมาหิวอีกแล้วนะพี่นะไปต่อแล้ว นะครับถ้าไม่เมาเดี๋ยวกลับมาไล่ต่อนะ <laughs> สวัสดีนะพี่นะสวัสดีนะครับ